ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูซัล แชแนลค่ะ วันนี้ครูซันจะพาทุกคนไปพบกับผู้หญิงและมะฮัรหรือสินสอดของนาง ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยค่ะ มะฮัรคืออะไร มะฮัรก็คือทรัพย์ที่สามีมอบให้แก่ภรรยาของตนในวันนิกาห์ค่ะ เมื่อผ่านการนิกาห์แล้ว ทรัพย์นั้นจะเป็นของเจ้าสาวครึ่งหนึ่งค่ะ แต่เมื่อมีเพศสัมพันธ์กันแล้ว ทรัพย์นั้นจะเป็นของเจ้าสาวทั้งหมดค่ะ แล้วมะฮัร125 คืออะไร เคยคุ้นกันใช่ไหมคะ เวลาเขาบอกว่าค่ามะฮัรหรือว่าค่าสินสอด 125 บาท เอาแล้วถ้า 10 บาทได้ไหม หรือถ้ามากกว่านั้นได้หรือเปล่า ตามความจริงแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการสมรสบรรดาบุตรีและภรรยาของท่านด้วยจำนวน 500 ดิรฮัมค่ะ ดังนั้นครูสมัยก่อนเนี่ย เมื่อเขาตีราคามะฮัรจำนวน 500 ดิรฮัมว่าเป็น 1 ดิรฮัมเท่ากับ 1 สลึง ในสมัยนั้นเนี่ย 1 สลึงก็มีค่าพอสมควรอยู่นะคะ 4 สลึงเป็น 1 บาท เอา 4 หารด้วยกับ 500 ค่ะ ก็จะเท่ากับ 125 บาท ผู้หลักผู้ใหญ่สมัยก่อนก็เลยกำหนดมะฮัรที่ฝ่ายชายจะต้องมอบให้แก่ฝ่ายหญิงเป็นจำนวน 125 บาทค่ะ ซึ่งถ้าถามว่ามากไหมก็ถือว่ามากอยู่นะคะ เพราะว่าที่นาในสมัยก่อนเนี่ยราคาไม่กี่ร้อยบาทเองค่ะ ซึ่งธรรมเนียมดังกล่าวมันก็เลยสืบทอดมาค่ะ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ค่ามะฮัรหรือว่าค่าสินสอดไม่จำเป็นจะต้องเป็นเงินเสมอไปนะคะมีหะดีษกล่าวเอาไว้ว่าท่านนบีกล่าวแก่ชายคนหนึ่งที่ต้องการแต่งงานกับสตรีนางหนึ่งค่ะ ว่าจงให้มะฮัรแก่นาง แม้เป็นเพียงแหวนเหล็กวงเดียวก็ตาม แต่ชายคนนั้นก็ไม่สามารถหามาให้ได้ค่ะ ท่านนบีจึงใช้ให้ชายคนนั้นสอนบางสุเราะห์ในอัลกุรอานแก่สตรีนางนั้นค่ะ เนื่องจากปรากฏหลักฐานที่ส่งเสริมให้เกิดความง่ายดายในการแต่งงานค่ะ ท่านรอซูลกล่าวว่าการแต่งงานที่ดีที่สุดก็คือการแต่งงานที่ง่ายที่สุดค่ะ เพราะการเรียกค่าสินสอดแพง ผู้ชายก็จะประสบกับความกลุ้มอกกลุ้มใจและความทุกข์ระทมค่ะ เหตุเพราะเงินจำนวนมากที่เขาได้จ่ายไป และปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าการตั้งมะฮัรหรือการตั้งสินสอดที่แพงค้านกับสุนนะห์ของท่านนบีค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากเขาต้องเป็นหนี้มาเพื่อสิ่งนั้นค่ะ แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่จะสินสอดเยอะหรือสินสอดน้อยก็สมควรที่จะต้องตกลงกันก่อนนิกาห์ค่ะ เพื่อให้เป็นที่พอใจทั้งสองฝ่าย ดังนั้นในโลกใบนี้หากจะมีผู้ชายบางคนคิดว่าจ่ายสินสอดไปแล้ว สิ่งที่ได้มาต้องคุ้มค่าสมราคา คุณคิดผิดนะคะ เพราะผู้หญิงไม่ใช่สินค้า ไม่ใช่สิ่งของ ไม่ใช่ขนมถ้าคิดได้แค่นั้น แนะนำให้นำเงินไปจ้างแม่บ้านนะคะ และอีกอย่างที่ครูซันบอกว่าคุณคิดผิดก็คือถ้าคุณได้ภรรยาที่ดีบอกเลยว่าเธอจะทำให้คุณคุ้มค่าจนคุณจะต้องจ่ายเพิ่มให้เธอเลยทีเดียวค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาลองคิดอะไรเล่นๆกันไหมคะยกตัวอย่างที่ผู้ชายคนหนึ่งจ่ายค่าสินสอดให้ผู้หญิงคนหนึ่งจำนวน 300,000 บาท 300,000 บาทที่คุณจ่ายไปลองหักลบดูนะคะเริ่มแต่งงานคืนแรกค่าเข้าห้องหอคิด1,000ค่ะ อันนี้ครูซันบอกเลยว่าถ้าซื้อกินแพงกว่านี้นะจ๊ะ ค่าปูที่นอน300ค่าเก็บที่นอนหมอนมุ้ง300ซักผ้า300กวาดบ้าน300รีดผ้า300ทำกับข้าวและล้างจาน3มื้อ300ตั้งท้องแพ้ท้องครูซันคิด 2,000 ค่ะนี่ถือว่าน้อยแล้วนะคะ ตั้งท้องเดือนที่2เคล็ดตามเนื้อตามตัวครูซันคิด 2,000 ค่ะ ตั้งท้องเดือนที่3นอนไม่ค่อยหลับคิด 2,000 ค่ะ ตั้งท้องเดือนที่4เดินเข้าห้องน้ำบ่อยมาก คิด 2,000 ค่ะ ตั้งท้องเดือนที่5เจ็บทุกครั้งที่ลูกดิ้นเลยค่ะคิด 2,000 ค่ะ ตั้งท้องเดือนที่6ท้องใหญ่ลุกยากเดินลำบากคิด 2,000 ค่ะ ตั้งท้องเดือนที่7นอนไม่ได้หายใจไม่ออกคิด 2,000 ค่ะ ตั้งท้องเดือนที่8เจ็บจี๊ดจี๊ดเจ็บหน่วงหน่วงเจ็บบางทีปวดบางเวลาคิด 2,000 ค่ะและ ตั้งท้องเดือนที่9เจ็บท้องคลอดครูซันคิด1 ล้านบาทค่ะ อันนี้คิดให้คร่าวๆเลยนะคะยังไม่นับกับผู้หญิงบางคนที่จะต้องเจ็บท้องคลอดข้ามวันข้ามคืนหรือจะต้องแพ้ท้องกินไม่ได้นอนไม่หลับอาเจียนเวียนหัว ตั้งแต่เดือนแรกจนถึงเดือนสุดท้ายแล้วครูซันก็ยังไม่รวมเรื่องเลี้ยงลูกอดนอนอดกินแบกลูกเข้าห้องน้ำหัวไม่ได้หวีสบู่ไม่ได้ถูด้วยนะคะไม่ใช่ว่าลูกโตแล้วจะสบายนะคะ ลูกในช่วงประถมวัยลูกในวัยรุ่นลูกตอนโตเป็นผู้ใหญ่ลูกในวัยทำงานทั้งหมดทั้งมวลนั้นเมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นแม่ยังไงเราก็จะต้องเป็นห่วงแล้วก็ดูแลเขาอยู่ดีค่ะดังนั้นคุณผู้ชายที่ฟังคลิปนี้จะจ่ายย้อนหลังให้ก็ได้นะคะหรือใครจ่ายไปมากกว่านี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วค่ะ ส่วนใครที่บอกว่าภรรยาไม่ได้ดีแบบนี้ไม่ได้ทำงานแบบนี้ไม่ได้เป็นแม่บ้านแบบนี้ทำแกงส้มก็ไม่เป็นแต่ถ้าเธอสามารถเข้าห้องหอกับคุณได้ก็ไม่ถือว่าฟรีนะจ๊ะ เอาละค่ะทุกคนก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะครูซันขอแถมให้กับสาวๆทุกคนแล้วกันค่ะ ครูซันจะพาไปพบผู้ชาย10ประเภทที่ผู้หญิงอย่างเราควรหนีให้ไกลค่ะ ประเภทแรกผู้ชายที่เห็นแก่ตัวเอาแต่ได้ไม่เป็นสุภาพบุรุษค่ะผู้ชายประเภทนี้ชอบเอาเปรียบนะคะถ้าคบกันไปแล้วก็จะทุกข์ใจเปล่าๆค่ะผู้ชายประเภทแรกนี้ชอบเอาเปรียบนะคะผู้ชายประเภทที่2ค่ะผู้ชายเจ้าชู้เผลอเมื่อไหร่นอกใจได้ตลอดและผู้ชายประเภทที่2นี้บอกเลยว่ามันจะทำให้คุณจิตตกค่ะผู้ชายประเภทที่3ค่ะโกหกปิ้นปล้อนไม่รักษาสัญญาผู้ชายประเภทที่4ค่ะไม่เอาอ่าวไม่เอาถ่านไม่เอาการเอางานไม่เอาอะไรเลยผู้ชายประเภทนี้ทำตัวเลื่อนลอยค่ะใช้ชีวิตไร้แก่นสารไปวันๆและผู้ชายประเภทนี้เนี่ยเป็นตัวถ่วงในชีวิตมากกว่าเป็นคนรักซะด้วยนะคะผู้ชายประเภทที่5ค่ะอารมณ์รุนแรงเอะอะทำร้ายร่างกาย ผู้ชายประเภทที่6เจ้ากี้เจ้าการบงการทุกอย่างตัวเองถูกเสมอ แต่ถ้าผู้ชายประเภทที่6เป็นแบบนี้กับเรื่องศาสนาบอกเลยว่าคุณต้องชูโกตมากๆค่ะและผู้ชายประเภทที่7ค่ะผู้ชายติดอบายมุขระวังจะติดคุกไปด้วยนะคะ ผู้ชายประเภทที่8ที่ควรจะหนีเลยก็คือผู้ชายน่ารำคาญค่ะพูดมากทำตัวไม่รู้จักโตขี้อวดขี้โม้หลงตัวเองประเภทนี้นี่คุณไม่ใช่ได้สามีนะคะคุณจะได้ลูกอีกคนนึงเลยค่ะผู้ชายประเภทที่9ที่ควรจะหนีค่ะผู้ชายใจร้ายใจดำปากเสียอย่าลืมนะคะว่าคุณจะต้องอยู่กับผู้ชายที่มีพฤติกรรมแบบนี้ไปตลอดชีวิต ตื่นได้แล้วค่ะคุณไม่ได้ขี่ยูนิคอร์นข้ามสายรุ้งในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะถึงได้คิดว่าผู้ชายประเภทนี้เนี่ยหล่อเท่ smart เหมือนในละคร และประเภทที่10ผู้ชายที่ไม่ดูแลตัวเองเบอร์แรงสกปรกซกมกค่ะแต่ถึงกระนั้นก็ตามถ้าเรียกว่าแต่งงานมาเป็นคู่ชีวิตแล้วเนี่ยเราก็จะต้องยอมรับซึ่งกันและกันค่ะให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็มองข้อดีของฝ่ายตรงข้ามอย่าคิดที่จะเอาเปรียบค่ะแล้วก็อย่าคิดที่จะเอาแต่ได้และที่สำคัญที่สุดของที่สุดนั่นก็คือสิ่งฮาลาลที่อัลลอฮ์โกรธมากที่สุดก็คือการหย่าร้างค่ะ ดังนั้นถ้าสามารถที่จะปรับจูนเปลี่ยนแปลงซึ่งกันและกันได้และทำให้ชีวิตคู่ยืดยาวต่อไปได้ก็สมควรที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็จูนกันดูค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ EP ต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูซันนะคะ